Good morning ยามเช้านะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปการส่งหอมการแพ็คหอมของก้อยนะคะ วันนี้ก็จะถอนหมดตรงนี้เลยนะคะทุกคน โอ้โห เยอะมากๆนะคะ ก็โชว์สเต็ปการถอนไปหนึ่งตะกร้านะคะทุกคน ก็จะใช้มีดเสียบลงไปนะคะ แล้วก็ดึงหอมมาเบาๆแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำหอมมาวางแบบนี้ค่ะ เอามาชั่งนะคะทุกคน ก็คือเตรียมกล่องเรียบร้อยนะคะ แล้วตรงนั้นก็คือแปลงหอมที่เราถอนมานั่นเองค่ะทุกคน วันนี้ก็คือต้องถอนให้หมดทั้งแถวนะคะ หลังจากชั่งเสร็จแล้วนะคะ หนึ่งกิโลแบบนี้ก็ก็จะนำมาตัดใบนะคะทุกคน ตัดใบเสร็จแล้วก็แพ็คใส่กล่องค่ะให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือหอมแบ่งก็ก็ส่งฟรีให้ทุกออเดอร์นะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะได้ใบด้วยเนี่ยต้องออกค่าส่งเองนะคะ แต่เวลาได้ไปเนี่ยก็ต้องตัดใบเหมือนเดิมค่ะลูกค้า เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับการใส่ใบไปนะคะ แล้วการใส่ใบไปเนี่ยอาจจะทำให้หอมเราคายน้ำมากจนเกินไปนะคะ ก็อาจจะไม่เป็นผลดี อาจจะเหี่ยวมากกว่าปกติ หรือถ้ามันอัดกันมากๆเนี่ยมันอาจจะเน่าก็ได้นะคะ ก็คือพูดให้ลูกค้ากลัวไงลูกค้าจะได้ไม่ต้องเอาแบบตัดใบนั่นเอง <laughs> นะคะ เพราะว่าเหมือนก้อยทำแบบนี้เพราะว่าก้อยคือลองมาแล้วนะคะ ลองมาหลายวิธีแล้วนะคะ วิธีนี้ก็คือ work สุดนะคะ ตัดใบส่งแบบนี้ work สุดปลอดภัยสุดนะคะ และนี่ก็คือรายชื่อต่างๆนะคะ ที่ลูกค้าสั่งนั่นเอง ก็จะปริ้นเตรียมกล่องอะไรแบบนี้นะ ก็ก็จะทำให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไร ทำให้มันดีที่สุดเนาะทุกคน ก็คือพยายามเลือกต้นใหญ่ๆให้ลูกค้า ต้นเล็กๆเนี่ยเอาไว้ปลูกเองได้ไม่เป็นไร แต่ลูกค้าชอบต้นใหญ่เราก็ต้องจัดให้ลูกค้าแบบต้นใหญ่ๆนะคะ พาดูที่แพ็คเสร็จแล้วก็พามาดูตรงแปลงหอมนะคะ วันนี้ก็จะถอนแถวหนึ่ง แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะถอนอีกแถวหนึ่งค่ะ นี่ใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะหลังจากที่ตัดใบเรียบร้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็แพ็คใส่กล่องเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มาปิดกล่องแปะสติกเกอร์ ซี โอ ดี แล้วก็แปะสติกเกอร์ต้นไม้ เพื่อให้พี่ขนส่งเนี่ยรับรู้ว่าข้างในนี้คือต้นไม้นะ อย่าโยน อย่าทับ อย่าเขย่านะคะ ไปส่งของเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือตอนเย็นนะคะ ก่อนนอนแล้วก็มาปริ้นรายชื่อของวันถัดไปค่ะทุกคน และนี่ก็คืออีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ก็ก็ถอนอีกแถวหนึ่งนะคะ ก็คือออเดอร์เยอะมากๆทุกคน ก็คือลูกค้ารอกันเยอะมากนะคะ ก้อยก็เลยต้องจัดคิวแล้วก็ถอนแบบนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนกล่องของวันนี้ก็จะมีสองกิโลหลายเจ้าเลยนะคะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก้อยก็ชั่งแล้วก็วางเป็นกองหนึ่งกิโลไว้นะคะทุกคน หลังจากที่เรานะคะชั่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัดใบแพ็คใส่กล่องเรียบร้อยก็มาปิดกล่องกันนะคะ ก็คือมีหอมอยู่ข้างในแล้วก็มาปิดกล่องปริ้นที่อยู่กันนะคะสำหรับหอมที่ก้อยขายนะคะ ก็จะเป็นพันธุ์หอมแบ่งเลยนะคะ หอมแบ่งที่ปลูกแล้วปลูกเลยนะคะ ทุกคนได้พันธุ์ไปแล้วได้พันธุ์ไปเลยนะคะ เอาง่ายๆก็คือซื้อพันธุ์ก้อยครั้งเดียวแล้วก็สามารถขยายต่อได้ทุกสองเดือนนะคะ ก็คือไม่ต้องกลับมาซื้ออีกแล้วค่ะ ซื้อไปแค่ครั้งเดียวพอนะคะ เป็นหอมที่กินใบเหมือนต้นหอมเราปกติเลย แล้วก็จะไม่ลงหัวนะคะ ใช้วิธีการขยายเมล็ดและขยายต้นนะคะ ส่วนก้อยก็ทำเป็นขยายต้นนะคะ เพราะว่าไม่ได้รอเก็บเมล็ด และที่เห็นกรีดของลูกค้าก็คือลืมใส่เมล็ดพันธุ์ไปค่ะ อันนี้ลูกค้าสั่งเมล็ดผักด้วยค่ะ วันนี้ก็ก็พามาดูแค่นี้นะคะ มาดูวิธีการแพ็คหอม กลัวว่าพี่ๆจะคิดถึงกันนะคะ มาโชว์ต้นหอมสวยๆนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะได้ต้นหอมนะคะ ก็สามารถที่จะทัก inbox มาได้นะคะ ทักมาที่ ไลน์ แอดนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้ง ไลน์ แอดไว้ให้ หรือว่าสามารถทักมาหรือติดตามก้อยได้ที่เพจร้อยล้านสมุนไพรนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากที่ติดตามรับชมนะคะ ก้อยก็เอาภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ สำหรับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณค่ะ